โอเค วิธีการใช้นะคะฉีกแค่มุม
ฉีกมุมฉีกมุมฉีกมุม
อ่ะ แบบมองขึ้นบนนะคะ ขึ้นบนเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ปริมาณที่ใช้แล้วแต่ถุงใต้ตาที่มีนะคะ อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนข้างก็ซับ มองขึ้นบนเลยค่ะ เอาสำลีชุบน้ำอะค่ะ หรือว่ากระดาษเขาเรียกว่าอะไรนะ ทิชชู่เปียกอะค่ะ ซับให้ใต้ตาเนี้ยค่ะ มีความชุ่มชื่น เพื่อ Ageless จะได้แบบว่าซึม ซึมเข้าผิวได้ดีอะค่ะ นะคะ ประมาณนี้ โทษนะคะ รู้สึกเย็นๆใช่ไหม อ่า แล้วเราก็แต้ม แต้มเยอะนะคะ วอร์มครีมนิดนึงแล้วก็แต้ม นะคะ อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะ ก็ให้ทาครีมทุกตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเว้นรอบดวงตาเอาไว้อะค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือเอาสำลีชุบน้ำอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต้ม แล้วก็มองขึ้นบนนะคะ อ่า ย้ำ ย้ำ ย้ำไปอะค่ะ เบาๆนะคะ จนกว่าจะรู้สึกว่าเนื้อครีมอะค่ะ เข้าสู่ผิว
เห็น test หลายรอบแล้วคนเนี้ย
นะคะ
คนเนี้ย
อ่า ให้ถึงหางตาเลยนะคะ แล้วก็มองขึ้นบนค่ะ เอกเลสไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
พี่ test อีกพี่เขา test อีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วิดีโอที่แล้วมันกลับหัว
อ๋อกลับหัวเอาทายไปเอา
มองขึ้นบนเลยค่ะ ริ้วรอยพวกนี้ค่ะ ก็สามารถแต้มได้นะคะ แต้มให้ดูด้วยดีกว่าเนี่ยค่ะ ลองดู ก็ย้ำๆไปเหมือนเดิม ก็เริ่มยุบแล้ว เนี่ย เห็นไหมเริ่มยุบแล้ว ริ้วรอยก็สามารถใช้ได้นะคะ ประมาณนาทีกว่าๆโอเคยุบไปแล้วอะ เห็นไหม
สังเกตได้ชัดเลยนะครับว่าข้างที่ทานี้เริ่มยุบไปแล้วนะ
อ่า โอเค ค่ะ
ไม่กี่นาทีนะครับผมถุงใต้ตาหายไปแล้วนะฮะ
ริ้วรอยริ้วรอย
ริ้วรอยก็หาย
เออหายไปครึ่งหนึ่งเห็นไหม
หายไปครึ่งนึงแล้วเพราะว่าทาไปครึ่งเดียวนะ ครับ
Ageless ลบริ้วรอยได้นะคะ วิธีการใช้ก็คือเอา เอาสำลีชุบน้ำอะค่ะแต้มไปที่ตรงที่เราจะ ใช้นะคะเพื่อให้ Ageless เนี่ยซึมเข้าผิวได้ดีนะคะ อ่ะแต้มไป นะคะ เอาให้มันรู้สึกชุ่มชื้นนะคะเย็นๆนะคะเพราะว่าถ้ามันหน้าแห้งไปอะค่ะมันจะทำให้เป็นคราบนะคะ เดี๋ยวจะเทสครึ่งหน้าให้ดูนะคะ อ่า อันนี้มันสำลีมันแห้งเกิน อืมโอเค
เริ่มทาแล้วคางเนี่ยนะตรงใต้ปากอะ
ได้
อ่า
เนี่ยค่ะก็วอร์มครีมนิดนึง นะคะแล้วก็แต้มลงไป แต่ว่าไม่ให้ไม่ให้มันเปียกไปนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก
อ๋อ็ อ๋อได้ครับพี่จิรวัฒน์ขอบคุณครับ
ให้ทำหน้าเฉยๆไว้ก่อนนะคะอย่ายิ้มอย่าเพิ่งอะไรอย่างนี้เนาะ ว่าจะให้ Ageless ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่าอย่างเมื่อกี้ทาใต้ตาไปนะคะเดี๋ยวดูที่ใต้ตาก่อน อ่ายุบไปข้างหนึ่งเห็นไหม โอเคแล้วก็ Ageless อะค่ะไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลย นะคะประมาณนี้ นะคะ อันนี้พี่เพิ่งทาครั้งที่สองเนาะประมาณนะคะ โอเค โอเคค่ะ ก็รอมันทำงานนิดนึงนะคะรอแห้ง ถ้ามันเป็นคราบอะค่ะก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าเราแห้งไปอะค่ะเราก็ไปทานะคะ ครั้งต่อไปเราก็คืออาจจะ อ่าสำลีชุบน้ำอะค่ะทำทำให้มันชุ่มชื้นกว่านี้นะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นคราบไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงก็คือเอาสามารถเอาน้ำอะค่ะ อ่าซับออกได้เลยอะค่ะออกตรงที่เป็นคราบอะค่ะ บ้านหลังบ้าน ได้หลงไปครึ่งหน้า อ่ะ หายแล้วอ่ะมือหายด้วย ตื้นขึ้นเลยอ่ะ เห็นไหม นะคะ Ageless จะช่วยเอ่อฟื้นฟูผิวนะคะ ให้ตื้นขึ้นนะคะสำหรับพวกริ้วรอย แต่ว่าถ้าเป็นถุงใต้ตาค่ะ จะไปยกกระชับกล้ามเนื้อค่ะ ถุงใต้ตาค่ะ ให้กระชับขึ้นนะคะ ถ้าเราใช้ต่อเนื่องค่ะ สามถึงหกเดือนเนี่ย ถุงใต้ตาอาจจะเขาเรียกว่าอะไร อาจจะเล็กลง แต่ว่าอาจจะไม่ได้หายไปเลยนะคะ อาจจะเล็กลง อย่างลูกค้าบางบางท่านนะคะ ใช้ไปแค่สิบห้าวัน จากที่เป็นถุงใหญ่ๆอะค่ะ ก็จะรู้สึกได้ว่าเวลาไม่ทาแล้วเนี่ยถุงมันจะเล็กลงนะคะ สังเกตจากริ้วรอยสองข้างก่อน อ่ะ ข้างหนึ่งรอยเยอะนะคะ ถ้าเป็นคราบค่ะ อย่างที่นุ่นบอกก็คือเอาแค่เอาสำลีชุบน้ำอะค่ะ ปัดๆออกนะคะ เดี๋ยวมันก็หาย นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ตัว Ageless นะคะ ได้ทาหน้าข้างนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทาใต้ตากับริ้วรอยนะคะ แล้วก็ร่องแก้มกับตรงคางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าที่ไม่ได้ทากันนะคะ อ่าโอเคค่อยๆหันเลยค่ะ อ่า โอเคนะคะ หล่อไปครึ่งหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ อ่า
เนี่ยครับ
อันนี้คือที่ยังไม่ได้ทานะคะ อ่าหันกลับไปดูข้างที่ทาแล้ว อืม โอเค อ่ะ หน้าตรง ดูตรงไปคิ้วมากๆอ่ะโอเค ซูมริ้วรอย ซูมใต้ตาเลย ริ้วรอยนะคะ แล้วก็ใต้ตานะคะ ที่ทาไปแล้ว โอเคค่ะ